มาเริ่ม นี่เดี๋ยวจะสอนไอพอเข้าเสร็จใช่ไหมเข้าโปรแกรมเปิดโปรแกรมแล้ว HTML มันจะขึ้นมาอยู่หน้านี้ ถ้าสมมติว่ามึงจะสร้างตารางเนี่ยให้กด Ctrl Alternate T มันจะเป็นคีย์ลัด เนี่ยคีย์ลัดหรือไม่ก็เนี่ยอันนี้ก็ได้ insert แล้วก็ table มันก็ได้เหมือนกัน พอได้เสร็จปุ๊บ มึงก็ขยายเอา ลองขยายอ่ะสมมติว่าได้แค่นี้ ไอเนี่ย อันนี้ ครอบอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย มันจะทำเป็นครอบ เป็นแบบทำเป็นช่องเดียวอ่ะ ทำช่องเดียวเสร็จปุ๊บ วิธีจะทำให้ตารางนี้อยู่ตรงกลาง คือ เข้าไปตรงโค้ด แล้วเห็นไหมเนี่ยมันจะขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็กดที่อันนี้ มันอันที่หนึ่งเนี่ยแล้วก็ enter มาทันที แล้วก็พิมพ์ไปว่าสามเหลี่ยมไอ้วงเล็บสามเหลี่ยมแล้วก็ center แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็มาอันสุดท้ายเลย อันไหนก็ได้ที่มันเป็นอันสุดท้ายแหละแล้วก็สามเหลี่ยมเหมือนเดิมแต่อันนี้ต้องเพิ่มทับไปด้วยแล้วก็ center โอเคแล้วก็กดตรงนี้ design เห็นไหมกลับมากลางแล้ว พอกลางเสร็จปุ๊บ วิธีใส่ภาพพื้นหลัง เนี่ยภาพพื้นหลังไอ้พื้นที่ขาวๆเนี่ย กดคลิกขวา แล้วก็อันล่างสุดเลย property แล้วก็อันที่สอง แล้วก็ browser สมมติว่าอ่ะกูใส่รูป นี้อ่ะ แล้วก็กด apply โอเค เนี่ยสมมุติว่าได้อย่างนี้ละ ปึ๊บ แล้วก็มาวิธีลงวิธีใส่ภาพใส่ภาพตามช่อง กดคลิกขวา สมมติว่ามึงจะใส่รูปใหญ่ช่องนี้กดคลิกขวาเลยไม่ก็ insert อันนี้ก็ได้ ต้องกดช่องก่อนนะว่าจะใส่ช่องไหนสมมุติกูจะใส่ช่องใหญ่เงี้ยทำเป็นภาพเฉยๆใส่ภาพเฉยๆธรรมดาไม่มีแบบกระพริบอะไรเงี้ยก็ insert image เข้าไป แล้วก็หาภาพ สมมติว่าใส่ภาพนี้ เรียบร้อยแล้วก็ปรับขนาดขยายอะไรเอาเอง สมมติว่าได้อย่างนี้แล้วเรียบร้อย แล้วก็ ต่อมาก็ จะแบบ สมมติว่าอ่ะเอาหน้าเว็บแค่นี้ ทำแบบผ่านๆไปก่อน เดี๋ยวต่อไปจะสอนในนี่วิธีการ search ลิงก์เข้าไป อ่ะสมมติว่านี่จะเซฟใช่ไหมก็กดตรงนี้ไฟล์ แล้วก็ save as save as มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้ แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นชื่อของมึงก็ได้สมมติว่าอ่ะทดลอง เป็นทดลอง ทดลอง154อะไรอย่างงี้อ่ะทดลองไปก่อน ก็เซฟไป เซฟเสร็จปุ๊บ กูเซฟไว้หน้าเดสก์ท็อป เรามาดู เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่ตรงเนี้ย อันนี้คือเซฟไว้ นี่เกิดเข้ามา นี่เห็นไหมหน้าเว็บ เด้งละเด้งไปหน้าเว็บละ หน้าเว็บที่ทำเมื่อกี้ อ่ะมาต่อ กลับมา ผมว่าจะ ใส่ช่องนี้เป็นแบบ กดอะไรพวกนี้แบบ หน้าแรก ไอ้หน้าต่อไปคลิกดูอะไรต่างๆเงี้ย มันก็นี่ไป สมมติว่ากูจะเอาช่องนี้เป็นช่อง Facebook แบบ insert เข้าไป insert เว็บเอ้ยเอานี้ก่อนเอาภาพก่อนดีกว่า ใส่ภาพแบบกดที่แบบเด้งไอ้ภาพมันมีเปลี่ยนได้อะไรเงี้ยกดอันนี้ช่องที่จะเลือกแล้วก็ เข้าไปที่ insert แล้วก็ insert แล้วก็ image นี่ image เข้าไปแล้วก็กด มันจะเขียนว่า rollover image กดเข้าไป rollover image แล้วก็หาภาพสองภาพที่จะใส่ หาภาพสองภาพที่จะใส่ สมมติใส่ แต่อันนี้ หนึ่งอัน แล้วก็ใส่ภาพหนึ่ง แค่นี้อ่ะ ได้ละ พอใส่เสร็จปุ๊บก็กดโอเค เห็นไหมมันจะเด้งมาแล้วก็ปรับขยายเอาว่าจะเอาเล็กใหญ่ขนาดไหน นี่สมมติว่าเอาแค่นี้ แล้วก็ กดลองกด F12 ดู ปึ๊บ แล้วก็เซฟ มันจะขึ้นเด้งขึ้นมาหน้าเว็บ เห็นไหมพอเอานิ้วพอมือไป มันก็เปลี่ยนสี เห็นไหมเปลี่ยนสีได้แล้วก็ ปิดไป มาดูใหม่ อันนี้คือจะ insert link ให้ดู คือ insert นี้ เอา สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ เอ้ยไม่ต้องสร้างก็ได้ไม่ต้องสร้างก็ได้ อย่างที่อาจารย์บอกให้สร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ก็ได้ใช่ไหมแต่ของกูคือวิธีทำ เซฟใหม่ เซฟอันเนี้ย เป็นอีกอันหนึ่งเขียนว่าลิงก์ เขียนว่าลิงก์ ลิงก์อะไรก็ได้ลิงก์อ่ะปึ๊บ แล้วก็เซฟไป เห็นไหมมันจะเด้งขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เนี่ยจะเด้งขึ้นมาอีกอันหนึ่งตอนแรกอันนี้เด้งขึ้นมาอันนี้ พอเด้งเสร็จปุ๊บ อ่ะอันนี้ก่อน ดูอันแรก สมมติว่ากูจะ insert Facebook เข้าไป อ่ะ insert ภาพ Facebook ที่จะกดอ่ะ image แล้วก็Facebook อ่ะ อันนี้Facebook เรียบร้อย ได้แล้วแล้วก็ปรับขนาดเอา ปรับขนาด โอเค ปรับขนาดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เซฟไป เซฟเหมือนเดิม แต่ไม่ต้อง save as เซฟงี้ปุ๊บเรียบร้อย แล้วพอมานี้ เราก็ พอได้อันนี้ใช่ไหมอันนี้มันยังไม่มีใช่ไหม นี่วิธี copy เลยปุ๊บ เอาใส่อันนี้ ปุ๊บแล้วก็พาร์ทวาง เห็นไหมได้แล้ว พอได้เสร็จปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จ นี่ กูจะเอาให้กดอันเนี้ย แล้วเด้งไป เว็บ Facebook ใช่ไหม กดที่ช่อง Facebook อะช่องที่จะเลือกแล้วก็ดูอันนี้ ลิงก์เห็นว่าลิงก์ มึงก็พิมพ์ไปลิงก์อะไรก็ได้สมมุติว่ากูจะเอาลิงก์ Facebook กูไปหาลิงก์ Facebook ก่อน ปิด หาลิงก์ Facebook นี่อ่ะอันนี้ นี่แล้วก็ copy ไป copy เสร็จปุ๊บ มาดู แล้วก็นี่เห็นไหมกดช่องนี้แล้วก็ลิงก์เข้าไป ก็ paste วาง โอเคเสร็จแล้ว อันนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ ลองดู กด F12 ดู save แล้วลองดู ว่าถ้ากดตรง Facebook เนี่ย มันจะเด้งไป หน้า Facebook ไหมอ่ะกดปุ๊บ อ่ะเด้ง อ่ะเด้งมา เนี่ยพอกดแล้วเด้งมาโอเค เนี่ยหน้าแรกอะไร นี่แหละแค่นี้แหละ แล้วก็มึงก็ตกแต่งอะไรต่อก็ได้แล้วแต่ ตามสบาย นี่แหละง่ายๆ เรียบร้อยจ้า